มื้อนี้สิมาซ่อมกระติกน้ำครับ กระติกน้ำเพิ่นว่ามันสาดบ่เข้าเอ้าแกะ ชมรมหัดซ่อมครับ หัดซ่อมหัดรื้อ อ้าว แกะได้ ว้าว
เอาน้ำใส่เอาน้ำใส่
น้ำใส อ๋อ มันแกะสิเอง เพิ่นว่ามันสาดบ่เข้า
ไม่ควง
โอ้ย สามสี่สบอนี่ พ่อเลขสามสี่ วันนี้วันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ
มันวันไทย
ช่างนิดหัดรื้อครับ
หรือแต่ประกอบไม่ได้
ซ่อมได้ เอ้ย มั่งได้ป่ะผม ต้องเฮ็ดประกอบประติด กำลังแกะน็อต น็อตมีสี่ตัว อ๋อ หาซื้อเลขไม่มี อย่าไปซื้อนะครับ การพนันไม่ไม่ดีครับ ขอได้ลุ้นครับ
แต่ว่าตรงนี้เป็นเลขสามสี่นะครับ
วันอังคาร
การพนันไม่ดี
<laughs> ใบหวยไปเลย
ตอนไหนวะ มันคือมาสอนงู
มือทายหลุด
หอยขนาดหอด ยังไง หนึ่งนาทีห้าสิบห้า
ตัวนี้ ช็อตนะครับ มองไม่ชัด ตัวนี้ช็อตก็เป็น ไอ ซี เป็น ไอ ซี ที่ลบเบอร์ เป็นสั่งยังไม่หาลบเบอร์มันเนาะ คนที่ใส่สิหาใส่บัวจักแล้วบัดนี้ ว่าเป็นยังครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับ มีตัวชาร์จ ตัวใหญ่เลย กดติดกดดับ กดติดกดดับ ผมก็เลยสั่งโมดูลมาครับ มาเปลี่ยน ลูกศิษย์เอามาให้ครับ โมดูลตัวนี้ โมดูลชาร์จโซลาร์เซลล์ครับ โมดูลชาร์จโซลาร์เซลล์ output ตัวนี้จะเป็น ต่อกับ LED เทียบกับ output ลบนะครับ ตัวนี้เป็นบวกลบจะเป็นแบตเตอรี่ บี หนึ่ง B ลบ B บวก B ลบ ส่วนนี้จะเป็น โซลาร์เซลล์นะครับ บวก ลบโซลาร์เซลล์ แล้วก็เป็นไมโคร ยู เอส บี ใช้ไว้ในการชาร์จ แต่ผมไม่ใช้หรอกมั้ง เดี๋ยวผมจะมา ต่อใส่ตัวนี้ออก เปลี่ยนออก เปลี่ยนตัวนี้ใส่แทนนะครับ ผมเปลี่ยนโมดูลตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้โซลาร์เซลล์ตัวนี้มาใส่แทน แล้วก็หาเอาสวิตช์มาใส่แทน ก่อนอื่นเดี๋ยวผมต่อสวิตช์ก่อน ที่ต่อมองไหน ตัวเก่ามันมีรู ที่ต่อเขานี่แหละ มีรูครับ เห็นอยู่เนาะ อ่า พอได้ พอได้ ยกได้ ยกได้ ต่อเขานี้แหละ แล้วก็ใส่แหวนมันเนาะ ขันก่อนเด้อ หาสวิตช์อ่า สวิตช์โยกมาใส่ครับ สร้างเอกนี่กะ ซ่อมอะไรกะดัดแปลงเอาครับ เป็นการดัดแปลงบ่แม่นเป็นการซ่อม เป็นการดัดแปลงใส่ครับ ดีกว่าซื้อใหม่ ตัวนี้สี่สิบกว่าบาทครับ อุ้ย <laughs> บันเทิงศิลป์ อ่า อยู่ประมาณนี้เนาะ อยู่ทางนี้ เดี๋ยวขันก่อนเด้อ พอดพุทธ ครับผม อ่า เมื่อกี้ผมบอกแล้วนะครับว่าฝั่งนี้เป็นโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ตัวนี้เป็นขวดแบตครับ ตัวนี้เป็นขวดโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวผมจะต่อโซลาร์เซลล์ก่อน โซลาร์เซลล์บวกลบ โอ้ย เนาะ มันแคบ อ่า ต่อโซลาร์เซลล์บวก จุดจาก โซลาร์เซลล์ลบครับ สั้นเนี่ย อ่า ตัวนี้โซลาร์เซลล์เนาะ ต่อไปนี่เป็น B ลบกับ B บวกครับ B ลบกับ B บวกนี่จะเป็นขวดแบตสองขวดนี้เนาะ B ลบกับ B บวก ต่อ B บวกก่อน ต่อไปก็เป็น B ลบ B ลบ ถึงบ่ล่ะพี่น้อง จุดจับเป็นเรื่องศิลป์ พอไปกันเลย อ่า ต่อโซลาร์เซลล์กับอ่า โซลาร์เซลล์กับอ่า แบตเตอรี่เรียบร้อยครับ สามารถชาร์จได้เนาะ ไมโครชาร์จผมบ่ชาร์จหรอก ที่ต่อใส่ ต่อไปนี่ก็เป็น O U T นะครับ เอา เอาลบ เอาบวกนะครับ ก็เป็น แอล อี ดี ครับ แอล อี ดี มาต่อ ต่อยากเลยปะ อ่า เอามาลองมันครับสิติดบ่ เดี๋ยวผมเอานี่จำลองเบิ่ง ถ้าติดก็ถือว่าใช้ได้ ติดก็ใช้ได้ครับ แต่ที่นี่มันบ่มีสวิตช์นะครับ ผมสิเอานี้มาใส่ต่อสวิตช์ หัวสวิตช์แทนเอา ก็คือผ่านสวิตช์ครับ ไฟเอาออกผ่านสวิตช์โยกกระติด เวลาเราบ่ใช้งานก็กดดับ อ่า ต่อใส่สวิตช์เนาะ โอ้ย มือบ่มีหม้องวาง อีกขวดหนึ่งก็ ต่อใส่ครับ อ่า เห็นไหมครับ พอติด แต่ว่าต้องกดสวิตช์ อืม กดสวิตช์เนาะ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอต่อก่อนเลย ต่อแล้วถึงท่อหดผมก็หดนะครับ ใส่ท่อหด อ่า โอ้ย <laughs> เรียบร้อยครับ อยู่ประมาณนี้ครับ ลองใส่เบิ่ง อ๋อคือกด อ่า ใส่งานได้ครับ เอามาลองเซ็นเซอร์แสงครับ เอ้ย บ่แม่น โซลาร์เซลล์มันสิติดบ่ มาหันใส่แสงครับ ความเข้มแสง อ่า เห็นไหม ชาร์จแล้วครับ แบตเตอรี่ชาร์จแล้ว เห็นไหม แดงๆ ใส่แสงไว้ ชื่อ ถ้าว่ามีแสงนะครับ ถ้าชาร์จ อืม มีแสง ประกอบเสร็จครับ ตัวนี้ ไอ ซี ตัวนี้ห่างครับ เตะถิ่มกับปลา โอ้ มาลองดูครับ ได้ครับ เปลี่ยน บี เอ็ม เอส สมัยครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปในของการ อ่า ร้านซื้อครับ ลูกศิษย์ส่งมาให้